เราคุยกันเรื่องส่วย วันนี้เราจะไม่พายเรือในอ่างครับแต่เราจะออกมาจากอ่างมาดูในโครงสร้างของสังคมไทยและท่านประธานจะทราบว่าทุกอนูของสังคมมีส่วนผสมของคำว่าส่วยอยู่ด้วยทั้งสิ้นที่ท่านเห็นต่อหน้าต่อตาเนี่ยเห็นนั่งอยู่สองคนนี่ท่านประธานเธอคือตัวแทนของคนที่นั่งอยู่ในตู้กระจก
คนใส่เสื้อแดงนี่แทนกี่คนครับ
อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแต่เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องในมุ้ง เพราะนั้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนเรื่องในมุ้งเธอเลยเอามุ้งมาใส่ ขอความเป็นธรรมโอ้รุ่นนี้ผมทำไม่ไหวแล้วครับแอน อยู่ๆมาขอให้ทำอะไรนะครับ ขอความเป็นธรรม ได้ได้ได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะคุณแม่จัดการให้นะฮะ ครับขอขอบคุณมากนะฮะ เวลาเชียร์แขกเขาเรียกนี่เขาประกาศไม่หรือเขาจุดธูปฮะ
รายการสภาโจ๊ก เป็นรายการที่แสวงหาเฉพาะความบันเทิงเท่านั้น